นี่โชคดีมากครับ ได้เจอเฮียนิทัศน์ทายาทเฮียใช้พอดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้โชคดีได้เจอลุงพรจากเกษตรก้าวไกลนะครับ
ไปไหนมาไหนครับเห็นมอเตอร์ไซค์นั่งมอเตอร์ไซค์มา
ก็เช้าๆนะครับ เราก็จะมาดูพนักงานว่าแต่ละจุดเนี่ยทำงานเป็นยังไงนะครับ ก็ให้ทั้งกำลังใจแล้วก็มาดูเผื่อใครมีปัญหาอะไรก็จะได้ปรึกษาผมได้เลยนะครับผมก็จะขับรถ้มอเตอร์ไซค์คันนี้วนอยู่ทุก
โอ้ โอ
ๆ 2 ชั่วโมงนะครับ2 ชั่วโมงก็จะขับดูทุกที่ในนี้เพื่อ
โห
พนักงานเราตรงไหนติดปัญหาติดขัดอะไรก็ไม่ต้องวิ่งไปหาผมเพราะรู้ว่าเดี๋ยวเฮียก็ต้องวิ่งมานะครับมีอะไรก็จะได้ปรึกษากันเลยไม่ว่าจะเป็นงานเกษตรงานพัฒนาพันธุ์หรืองานก่อสร้าง
โอ้ ยอดมาก
ซึ่งตอนนี้เราก็ขยับขยายนะครับในงานก่อสร้างออกไปด้วยซึ่งในอนาคตเนี่ยเราก็จะมีโรงเรียนฝึกทำนานะครับก็เป็นเป้าหมาย
คนลุกเลย อืม โอ้
คิดว่าเป็นงานใหญ่ที่สุดของผมในชีวิตนะครับตอนนี้ก็กำลังเตรียมความพร้อมอยู่นะครับหลังจากวิกฤตครั้งนี้ผ่านไปก็คงจะเริ่มลงมือ แต่ว่าตอนนี้ก็น่าหนักใจนะครับไม่หนักใจแทนเกษตรกร
ยังไงครับ
หนักใจแทนชาวนาเพราะว่าราคาเรายังไม่เห็นทีท่าว่าราคามันจะขยับขึ้นได้เลยนะครับในราคาข้าวแล้วก็ปัจจัยเนี่ยมันมีแต่ปัจจัยลบโดยเฉพาะปัจจัยที่อินเดียกำลังจะระบายข้าวเนี่ยเป็นปัจจัยที่หนักหนาสาหัสมากที่จะทำให้ราคาข้าวน่าจะขยับขึ้นจากนี้ก็ไม่ง่ายนะครับก็เลยอยากจะให้กำลังใจนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวนานะครับโดยเฉพาะข้าวนาปรังเพราะตอนนี้มะลิเราไม่ได้รับผลกระทบเพราะมะลิเราราคาแพงนะครับ ถึงแม้ผลผลิตจะน้อยแต่ราคาก็ยังสูงอยู่แต่ชาวนาในกลุ่มของเขตชลประทานนะที่ทำข้าวนาปรังตอนนี้นะครับก็ได้รับผลกระทบกันทุกคนนะครับจากราคาหมื่นกว่าบาทแล้ว6,000เนี่ยปรับตัวกันไม่ทันแล้วครับเราก็พยายามลดต้นทุนกันมาถึงที่สุดแล้วมันก็ยังไม่พอต้นทุนที่ลงไปเพราะว่าถ้าได้ไร่ละตันเนี่ยก็ได้ 6,000 นิดๆเนี่ยนะครับถ้าข้าวสวย 6,000 เนี่ยพอให้ต้นทุนเท่านั้นเองนะครับไม่มีเหลือเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับก็เลยคิดว่าจากนี้ไปเนี่ยชาวนาจะต้องมีความระมัดระวังมากขึ้นเช่นจะต้องระมัดระวังในการเลือกช่วงปลูกนะครับว่าจะต้องปลูกในช่วงที่เราคิดว่าให้ผลผลิตตอบแทนที่สูงโดนร้อนโดนหนาวเกี่ยวโดนฝนเราต้องไม่ทำนะครับแล้วก็ลด รอบปลูกลงมานะครับผมคิดว่าการลดรอบปลูกลงมาเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยฟื้นฟูดินได้นะครับและในช่วงที่เราลดรอบปลูกเนี่ยเราจะต้องมากำจัดข้าววัชพืชอย่างจริงจังละเพราะอีกปัญหาใหญ่มากที่ชาวนาหลาย ๆ ท่านมองข้ามไปนะครับในความล้มเหลวในการทำนาเนี่ยก็คือข้าววัชพืชข้าวดีดข้าวเด้งทั้งหลายเนี่ยนะครับมันทำลายเรามาอย่างยาวนานแล้วผมว่าถึงเวลาแล้วนะวันนี้ที่ราคาข้าว6,000เนี่ย ทำลายเขาให้สิ้นซากครับแก้แค้นในช่วงเวลาที่ตกต่ำข้าวราคาตกต่ำนี่แหละเราลองหยุดทำนาแล้วร่อยเขาขึ้นนะครับกำจัดให้หมดพอกำจัดหมดแล้วหลังจากนี้พอเราปลูกข้าวนะครับเราต้องเลือกเมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพเพราะไม่ฉะนั้นเราเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ไม่ได้คุณภาพมาปลูกมันก็จะกลับมาใหม่อีกนะครับ เมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีที่สุดคือของกรมการข้าวนะครับท่องไว้ในใจได้เลยกรมการข้าวคือเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีที่สุดและตอนนี้ศูนย์เมล็ดพันธุ์ก็พร้อมที่จะบริการพี่น้องชาวนานะครับเอามาปลูกเสร็จแล้วถ้ามันมีเห็นใบแปลกๆกำจัดให้หมดครับถ้าเรามองด้วยตาว่าไอ้ต้นนี้มันแปลกกว่าเขาเนี่ยถอนออกให้หมดครับเราจะทำนากันแบบปราณีตแล้วนะครับแล้วสุดท้ายก่อนเก็บเกี่ยวต้องให้รถเกี่ยวล้างทำความสะอาดถ้าไม่ล้างความสะอาดที่ทำมาดีทั้งหมดพังทั้งหมดเลยนะครับไม่มีประโยชน์แม้แต่น้อยเลยนะครับฉะนั้นความใส่ใจในการทำความสะอาดรถของทีมเก็บเกี่ยวสำคัญมากนะครับจากนี้ไปต้องทำความสะอาดรถเก็บเกี่ยวแล้วเราก็จะต้องรักษาพื้นนาเราเนี่ยให้ปราศจากข้าวดีดข้าวเด้งนะครับก็จะทำให้โอกาสในการประสบความสำเร็จมีมากขึ้นนะครับถ้าได้ไร่ละ1 ตันวันนี้ยังมีชีวิตรอดได้
ครับ
ถ้าได้70 ถัง80 ถังตายอย่างเดียวนะครับก็ขอฝากพี่น้องชาวนาไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณลุงพรมากนะครับ
ไปอย่างเดียว ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ